ซอแววรถถังทาเครุภาค สอง หลังรถถังโพสต์เฟซบุ๊กถึงทาเครุแบบนี้มีลุ้นทาเครุรถถังภาค สอง ONE ร้อยเจ็ดสิบสาม สำหรับศึกใหญ่นะครับศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสาม ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นที่คาดการณ์กันว่าศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสาม ที่จะไปจัดที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้เนี่ยจะใหญ่กว่าศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ผ่านมานะครับด้วยคู่มวยที่ ONE Championship นั้นขนเหล่าซุปเปอร์สตาร์ทั้งมวยไทยคิกบ็อกซิ่ง เอ็ม เอ็ม เอ และปล้ำจับบล็อกนั้นลงในรายการ ONE ร้อยเจ็ดสิบสาม เชื่ออย่างแน่นอนนะครับ ONE จะขนเอาสรรพกำลังซุปเปอร์สตาร์ใส่ไว้ในรายการนี้อย่างมากมาย และเป็นที่คาดการณ์นะครับว่าในศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสาม ในครั้งนี้เนี่ยจะต้องมีชื่อของรถถังจิตรเมืองนนท์ในรายการนี้ด้วยเพราะต้องบอกว่ารถถังนะครับเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของ ONE Championship และไฟต์ล่าสุดนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเอาชนะซุปเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งลำดับต้นๆของญี่ปุ่นอย่างทาเครุไปได้เพียงแค่ยกที่หนึ่งเท่านั้น และในไฟต์นี้เองนะครับการชกนั้นอาจจะจบลงไปเร็วยังไม่ทันได้ดูการต่อสู้ที่ตื่นเต้นสนุกดูเดือดตามที่แฟนมวยคาดการไว้ ซึ่งในไฟต์นั้นหลายคนนะครับก็บ่นเลยว่าใจจริงเนี่ยอยากจะดูคู่นี้นะชกกันให้มันมากยกมากกว่านี้ และก็อยากจะเห็นทั้งคู่นั้น rematch กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแบบว่าได้ดูการต่อสู้ที่มันดุเดือดสามยกห้ายกแบบให้มันเต็มที่ไปเลยและณตอนนี้นะครับด้วยชื่อเสียงของรถถังนั้นการจะประกบให้เจอกับใครนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและคู่ต่อสู้ที่อยู่ใน list ในรายที่จะดึงดูดแฟนมวยชาวญี่ปุ่นนั้นให้สนใจนะครับมีไม่กี่คนอาจจะเป็นเทนชินนะครับและก็ทาเครุส่วนในรายของเทนชินนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสักนิดในเรื่องของการเจรจาและอาจจะต้องใช้ทุนในเรื่องของการดึงเทนชินเข้ามาต่อยใน ONE Championship เพราะปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวชกมวยสากลและอยู่ในลำดับต้นๆของสถาบันหลักมวยสากลอาชีพการจะเจรจาให้เขายอมตกลงมาชกนะครับกับรถถังหรือว่ามาสู้ใน ONE Championship เนี่ยมันคงต้องใช้เงินจำนวนมากครั้นจะหานักมวยญี่ปุ่นนะครับชื่อชั้นก็ยังไม่ถึงรถถังและล่าสุดนะครับไม่รู้ว่าเป็นการส่งสัญญาณหรือเป็นการแจ้งเตือนบอกแฟนมวยอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่านะครับเมื่อทางรถถังนั้นได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊กส่วนตัวของเจ้าตัวนะครับเมื่อประมาณชั่วโมงที่ผ่านมาด้วยมีใจความนะครับซึ่งเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแอดมินได้แปลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยรถถังนั้นได้มีการโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ไว้ดังนี้ รถถังกล่าวว่าไฟต์นั้นเนี่ยการชกมันอาจจะจบเร็วเกินไปหน่อยนะแต่ถ้าเกิดว่านายสนใจฉันก็พร้อมที่จะ rematch ให้นายเลยจากกติกาไหนก็ได้รูปแบบไหนก็ได้ฉันพร้อมหมด และนั่นก็คือโพสต์ล่าสุดของรถถังนะครับ ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับว่าทำไมรถถังถึงออกมาโพสต์ถึงทาเครุแบบนี้นะครับ เป็นการส่งสัญญาณให้แฟนมวยได้รู้หรือเปล่าว่าในศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสาม ที่จะมีขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนั้น จะมีรถถังเจอกับทาเครุเป็นภาคที่ สอง และตอนนี้สดๆเลยนะครับที่แอดมินกำลังดูการไลฟ์สดจากโตเกียวการแถลงศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งก็ได้มีการประกาศคู่เอกคู่นำรายการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คู่เอกนั้นก็คือเป็นการเจอกันของซุปเปอร์บอนกับโนฮิริ คู่รองนะครับเป็นการป้องกันตำแหน่งของลุงลุเจอกับมาริคิน และในรายการนะครับ ซึ่งก็ได้มีเชิญทาเครุและโยสะนั้นมาร่วมแถลงด้วย ซึ่งเป็นการยืนยันนะครับว่าในศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสาม นั้น มีทาเครุร่วมชกด้วยอย่างแน่นอน และมีโยสะด้วยนะครับ ก็ต้องน่าคิดนะครับว่าทาเครุไปแถลงศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสาม ในครั้งนี้ จะเจอกับใครใช่รถถังหรือเปล่า และจากการแถลงของทาเครุนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นการเจอกับรถถัง เป็นอะไรที่ประจวบเหมาะกันพอดีนะครับ แต่ด้วยระยะเวลาเนี่ยมันนานนะครับ ซึ่งอาจจะดูในเรื่องของไฟต์ล่าสุดอาจจะมีการเปลี่ยนปงเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะครับ จึงยังไม่ได้มีการประกบคู่นี้เกิดขึ้นหรือเปล่า แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนโดยรถถังนะครับ ได้มีการเริ่มโพสต์ถึงทาเครุเป็นอะไรที่น่าติดตาม เป็นอะไรที่น่าสนใจ และถ้าเกิดว่าคู่นี้เจอกันเนี่ยแฟนมวยอยากดูไหมกับการรีแมตช์ครั้งที่ สอง ของทั้งคู่ ส่วนตัวแอดมินนั้นอยากให้คู่นี้รีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะไฟต์ที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าการชกนั้นอาจจะจบเร็วเกินไปนิดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าทั้งคู่นะครับได้มีการชกที่มันยืดเยื้อออกไปเป็น สาม ยก ห้า ยกเนี่ยเชื่อว่าความสนุกตื่นเต้นนั้นจะมีแก่แฟนมวยและ เอฟ ซี ทั่วโลกอย่างแน่นอนนะครับผม และดูจากการให้สัมภาษณ์การถามสื่อการตอบของทาเครุนั้นนะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงเสียแล้วฮะว่ารถถังกับทาเครุมีโอกาสเปิดรีแมตช์ภาค สอง ที่ประเทศญี่ปุ่น มีความเป็นไปได้สูงมากๆแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ดูการแถลงข่าวจากโตเกียว ไม่มีอะไรผิดพลาดรถถังทาเครุภาค สอง เกิดขึ้นนะครับ อย่างแน่นอน สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และไฟต์นี้นะครับจะเจอกันในกติกาไหนคิกบ็อกซิ่งมวยไทย หรือมวยสากลเป็นอะไรที่น่าติดตาม และถ้าเกิดว่าคู่นี้เจอกันนะครับรถถังจะสามารถยัดเยียดความปราชัยให้ทาเครุอีกครั้ง หรือจะเป็นทาเครุที่สามารถถอนแค้นรถถังได้ยังไงก็อย่าพลาดนะครับศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสาม และนั่นก็เป็นข่าวสารอัปเดตใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับ ที่นำมาเสิร์ฟให้แฟนมวยช่อง aek studio ข่าวสารฉับไวนะครับ ก่อนใครแน่นอนนำเสนอในมุมมองที่แตกต่างไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครสไตล์ aek studio ขอขอบคุณครับ